พี่ทับทิมน้องเปเป้
ได้ป่ะ กำลังพันอยู่ใจเย็น
เย็นเลย สวัสดีครับ วันนี้เราเปิดคลิปกันที่
ไปนอน
ใต้ต้นมะม่วง
ที่ต้นม่วง
เราอยู่กันที่
บ้านพี่นนท์ค่ะ
นนทบุรีอำเภอไทรน้อย
ใจน้อย
วันนี้เรามาตัดต้นมะม่วงที่บ้าน เพราะว่ามันมีเรื่องอยู่ว่า <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ก็จะบุกป่าฝ่าดงต้นไม้หน่อย อึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวขึ้นก่อน อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโดนหลังคาบ้านคุณอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใต้ต้นไม้ไหนเนี่ย นั่นต้นม่วงอ่ะ เนี่ยจะถึงไหมล่ะ ไม่ถึงดิ
ตอนนี้ก็อยู่บนต้นมะม่วงแล้วนะครับ พอดีว่าวันนี้มาตัดต้นมะม่วง เพราะว่าเพื่อนบ้านคุณพี่บ้านข้างๆ บ้านหลังเนี้ย เขาบอกว่ามีคนมาปีนรั้ว ปีนรั้วบริเวณนี้ เพื่อปีนเข้ามาเอามะม่วงในฝั่งของบ้านแม่จูนเขา
โอ้ยเอาแม่
วันนี้ก็เลยพาคนมาตัดมะม่วง ตัดต้นมะม่วง แล้วก็มาสอยมะม่วงหมดเลย เพราะว่าพี่ข้างบ้านเขาบอกว่าปีนมาเอากันเยอะมาก ประมาณสองรอบแล้ว แล้วเอาไปทีละรอบนี่อย่างเยอะเลย เดี๋ยวลงไปช่วยแม่จูนเก็บมะม่วงก่อน
ที่ตัดลงมาเนี่ย อันนี้ให้พ่อปลายสอยมะม่วงที่อยู่ ที่เขาตัดลงมาและยัง ยังคาต้นอยู่ก่อน
พี่ระวังกิ่งนี้หล่นนะพี่
อ๋อครับผม
สายไฟ
ได้ได้แป๊บนึง อุ้ย เอานี้ลงก่อนด้วยคุณหญิง
เย็นเอาข้าวผัดให้แสง
ตอนนี้ก็คนงานก็กำลังไล่ตัดต้นมะม่วงอยู่นะครับ
อ่า เริ่มโล่งไปทีละหน่อยแล้ว
พอดี จะให้แม่จูนบอกว่าทำไมบ้านนี้ถึงไม่มีคนอยู่
เพราะว่าแต่ก่อน อ่า บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของคุณแม่ คุณยายนั่นแหละของเด็กๆสองคน คุณยายเขาซื้อทิ้งไว้ แล้วพอแต่ก่อนคุณตาเขาเคยมาอยู่ที่นี่ แต่พอคุณตาเสียก็เลยไม่มีใครได้ ไม่มีใครมาอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่บวกกับคุณแม่ก็ผ่าตัดยังไม่แข็งแรง่ก็เลยไม่มีใคร
ใช แล้วแต่ก่อนเนี่ยจะมากันทุกอาทิตย์เลย
มาคอยดู ใช่
จะมาคอยรดน้ำต้นไม้ จะเวียนมาทุกอาทิตย์ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่พอคุณยายเขาไม่สบายก็เลยไม่ค่อยได้มา
ใช่ ใช่ แล้วบวกกับว่าพอเราปล่อยให้บ้าน ทิ้งไว้ไม่มีคนอยู่ก็จะมีผู้ไม่หวังดี
ใช่
ผู้ที่แบบว่า
ใช่ คริสต์มารี
ใช่ มาปีนเอามะม่วง
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเราไม่มาเนี่ย เขาจะปีนเข้าไปในบ้านเรา หรือว่าจะงัดบ้านเราเข้าไปขโมยของหรือเปล่า
ใช่
ก็เลยต้องทำให้บริเวณรอบบ้านมันโล่ง เพื่อ
อืม
อย่างน้อยเพื่อนบ้านเขาก็เขาก็จะได้กลัวบ้าง
ให้เขารู้ว่า
จะได้เกรงบ้าง
อืม
อ่า นี่คือมะม่วงที่เราเก็บมาได้บางส่วน มาวัดขนาดฝ่ามือของพ่อไปนี่
ใหญ่เท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือป้าไปอีก
ใหญ่นะ ใช่ใครผ่านไปผ่านมาอยากจะได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วที่เขาได้ไปเนี่ยสองรอบ
ใช่
เขามาขโมยสองรอบแล้วถุงอย่างใหญ่เท่าที่คนข้างบ้านเขาเห็นกัน
ใช่ แล้วเนี่ยเขาถึงกล้าเข้ามา เพราะว่าตอนแรกต้นมะม่วงมันทึบ แล้วก็ข้างล่างก็มีกระถางต้นไม้ คือมันดูรกร้างเลย อันนี้บริเวณในในบ้าน เขาก็เลย
แต่น้องนักเรียนอ่ะ
เขาก็เลยกล้าปีนเข้ามา แต่ตอนนี้จะทำให้มันโล่งละ
ไปกินพักกินข้าวกันก่อนไหม มาถึงหน้าแล้วนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน เพราะว่ามันประมาณเที่ยงแล้วแดดร้อน เขาขอไปกินข้าวกันก่อน แล้วก็ให้พี่ทับทิมกับเปเป้ไปรออยู่ที่ร้านข้าวละ ร้านข้าวก็อยู่ซอยข้างๆ เวลาที่มาหมู่บ้านที่นี่ก็จะแวะกินร้านนี้ประจำ ราคาถูกอร่อยด้วย และนี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ภายในหมู่บ้านนี่ นี่ร้านข้าวเดินออกมาหน่อยเดียว จากซอยนี้ ออกมาก็เจอร้านข้าวแล้ว สวัสดีค่ะทับทิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปเป้ สวัสดีครับ วันนี้ให้พี่ทับทิมกับเปเป้มากินข้าวกับย่า นี่คุณย่า
สวัสดีค่ะ
เปเป้กินข้าวอะไรครับ
อืมข้าวผัด
กินข้าวผัดแล้วพี่ทับทิมกินข้าวอะไรคะ
ข้าวผัด
กินข้าวผัดอ่ะ
ไข่
โอเค เดี๋ยวพอไปกินข้าวก่อนแล้วนะ เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ต่อ น้ำ อาร์ ซี โคล่า
กินตั้งแต่สมัยเด็ก
กินตั้งแต่สมัยเด็กๆ ขวดนี้เมื่อก่อนพ่อไปกินตอนประมาณขวดละสามบาท แล้วก็เพิ่มมาเป็นห้าบาท แล้วก็แถวบ้านก็ไม่มีขายอีกแล้ว แต่ตอนนี้ขวดละเท่าไหร่ขวดขวดสิบบาทว่าตอนนี้
ๆจนมาเจอที่นี่ สิบบาท
โอเค เดี๋ยวเราให้น้องเปเป้ได้กิน
บ้านใจ
อาร์ ซี อ่ะ เป็นไงครับ อาร์ ซี อร่อยไหมครับ ชื่นใจเลยไหม ชื่นใจเลยเหรอ
ไม่เป็ดมันก็คือเขียดเทศก็
หมูกระเทียมไข่เจียว รอราดซอสพริกก่อน
ขออยากช็อปพริก
นี่ของของแม่จูนก็กินคล้ายๆ กินแบบเดียวกับพ่อไปเลยไม่คล้ายอ่ะ
ใช่เหมือนกันเลย
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเลย
นี่ ของเปเป้กินอีกไหมครับ
อ่า
เปเป้กินนมแล้วครับ
แม่กินข้าวกินนมแล้วครับฮะพอแล้วมั้งอันนั้นหมดหลังบนหลังคาไม่มีแล้วมั้ง
หายเจ้าน้ำ
เมื่อวานพี่เช่เขาเจอแล้ว
ข้างบนฝ้าร่วงหมดแล้ว ฝ้าแตกเป็นแถวเลย ถางหญ้าก่อน นี่มะม่วงหมดต้นแล้ว เต็มกระสอบใหญ่
แยกกันหมดเลยกันนะแก
นี่แล้วก็มีที่พื้นอีก
อ๋อ
แล้วก็
ไม่ที่ลูกมันจะวุ่นวายเปล่า
มีตรงนี้อีก
วุ่นวาย
ก็ตอนนี้ต้นมะม่วงของเราก็โล่งแล้วนะครับ ส่วนพวกกิ่งไม้พวกใบไม้ ก็กองอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันเยอะมาก ไม่มีรถเอาไปทิ้งด้วย เดี๋ยวก็ค่อยเทียวมาดู พอมันเริ่มแห้งก็เดี๋ยวจะกวาด แล้วก็เก็บใส่ถุงกระสอบ แล้วก็เอาไปทิ้งข้างนอก แล้วอากาศร้อนมากตอนนี้ ขนาดช่วยเขาไม่เยอะนะดียังมีลม อย่างที่เล่าไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ที่ว่ามีคนปีนข้ามรั้วกำแพงขึ้นมา เพื่อมาขโมยมะม่วงเรา เพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยครับ เขาบอกว่าปีนขึ้นมาจากกำแพงนี้ แล้วก็ยืนบนกำแพงนี้เลย แล้วก็ใช้ตะกร้อสอยเลย ใส่กระสอบด้วย แล้วเผอิญว่าก่อนหน้านี้พ่อไปกับแม่จูนะลืมตะกร้อวางไว้ ก็เหมือนกับว่าเชิญชวนให้เขามาสอยพอดีเลย เขาก็เลยสอยไปสองกระสอบใหญ่ วันนี้ก็เลยให้คนงานมาตัดเลย เอาให้โล่งแล้วก็สอยมะม่วงออกไปให้หมดเลย หวังว่าเขาจะไม่ปีนเข้ามาแล้วนะ ถ้าปีนเข้ามาอีกก็คงจะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกัน แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าเราทำการรีบตัดพอรู้ข่าวว่ามีคนปีนขึ้นมาขโมยมะม่วง ก็คือเพื่อนบ้านคุณพี่ที่เขาอยู่ข้างบ้านเราเขากลัวว่ากิ่งไม้แล้วก็ลูกมะม่วงเวลาลมพัดแรงๆมันจะหล่นลงบนหลังคาบ้านทำให้เกิดความเสียหาย เขาก็เลยขอความร่วมมือกับเราช่วยตัดออกไปให้หน่อย เราก็เลยรีบดำเนินการให้ครับ แล้วก็เขาก็กลัวว่าถ้ามีคนปีนมาขโมยมะม่วงปุ๊บ อาจจะมีผู้ที่คิดไม่ดีอาจจะปีนเข้ามาขโมยสิ่งของภายในบ้านก็ได้ เขาก็เลยรีบแจ้ง เราก็เลยอ่ะเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสบายใจของเพื่อนบ้านก็เลยรีบดำเนินการให้ เป็นไงมั่งครับแม่จูนตัดต้นไม้
โล่งเลยค่ะ ลมเย็นเลย
ใช่ลมเย็น ส่วนต้นไม้พวกนี้เราก็กองไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเรายังไม่มีที่ทิ้ง
พอแล้วย่อย่อ รอให้มันแห้งกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาโกยใส่กระสอบ
ใช่ให้ให้ช่างเอ้ยให้คนที่เขามาตัดมาแบกแบกใส่กระสอบขึ้นรถไปทิ้งข้างนอก
ให้คนงานมาอ่า ใช่ ส่วนเด็กๆก็ไปรอบนรถและอากาศร้อนมาก
ร้อนแล้ว ร้อน
ตอนนี้เราก็จะเดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
ใช่ค่ะ กลับมั่งแล้ว ใช่ค่ะ
เรียบร้อย
อืม
กลับบ้านได้
เรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้ร้อนมากค่ะ
ใช่
อ่ากรนคราเด็กๆอยู่ในรถแล้ว
กลับบ้านแล้วนะเปเป้ครับ
เปเป้กลับบ้านยังครับ
เปเป้อยากกลับบ้านแล้วครับ พี่ทิม
เป้อยากกลับบ้านยังครับ
พี่ทิมก็อยากกลับบ้านแล้ว ฝากติดตามพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะครับ บ๊ายบา
บาย
ย ร้อนแล้วร้อนแล้ว